สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาคลิปที่ 2 รอบค่ำจักหน่อยครับพี่น้อง เฮาตะแล้วงานผ้าป่าอยู่วัดครับเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาคือเก่า สิ่งที่ผมจะพูดคือสนามครับพี่น้อง สนามหนองคายหรือหลวงพ่อพระไสยครับพี่น้อง คือความสุดยอดของสุดยอดครับพี่น้อง นี่คือสนามที่แตกทุกปีสำหรับงานสงกรานต์ครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเล่นที่หนองคายก็ดี แม้กระทั่งอยู่นี่ก็ดี นี่คือสถานที่แบบว่าง่ายเด้อ ทั้งไทยและพี่น้องทาง สปป.ลาวครับพี่น้องจะมารวมตัวกันที่นี่ หนึ่งเป็นเทศกาลอยู่แล้ว เทศกาลสงกรานต์ที่พี่น้องอีสานเฮา และกระทั่งพี่น้องทางลาวก็คือเทศกาลคล้ายๆ กันอยู่แล้ว แล้วพี่น้องเฮาก็มากราบไหว้หลวงพ่อพระไสยครับพี่น้อง แล้วก็มาที่จังหวัดหนองคาย สนามนี้เป็นสนามที่จังหวัดนี้และใช้คำว่าเป็นจุดๆ ที่สาวน้อยนี่อะยะอีหลีครับพี่น้อง เป็นหยังคือว่าอะยะ จากปรากฏการณ์ทุกปี จากปรากฏการณ์ทุกครั้งที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่หั่น อะยะ แม้กระทั่งวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนั่งเบิ่งช่องพ่อกรรชัยครับ อะยะอีกแล้ว อะยะอีกแล้ว เป็นหยังที่ผมต้องมาพูดเรื่องนี้วันนี้ เป็นหยังผมว่าสิ ผมเคยเว้าทุกคลิปทุกครั้ง ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าคุณมาช้า คุณต้องทำใจ โดยเฉพาะทางหนองคายครับพี่น้อง ทางหนองคายแล้วหลวงพ่อวัดพระไสยเฮานี่ครับ เป็นเทศกาลที่พี่น้องมาหลายหลาย บ่แม่นหลายธรรมดา หลายคักหลายแน่ อะยะคือเก่า พี่น้องคิดเบิ่ง แต่ยังบ่ค่ำ หล้าน้อยยังบ่ไป คนเต็มอะยะแล้ว ก็คือว่าง่ายคือ ตรงนั้นคือพี่น้องชายแดนเฮาครับพี่น้อง เป็นชายแดนไทยลาวเฮา ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ติดกันครับพี่น้อง เป็นจุดที่พี่น้องทางลาวมักมาเบิ่งความดังของสาวน้อย ความดังของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ธรรมดา ทุกๆ ปีสาวน้อยไปเล่นคนหลายอยู่แล้ว ทุกๆ ปีหล้าน้อยไปเล่นคือจวดจ้าดหลายอยู่แล้ว แล้วมา ณ วันนี้หล้าน้อยดังส่ำใดลองคิดเอา ผมไม่แปลกใจเลยที่ว่าต่อไปที่ผมเคยพูดทุกครั้งว่า ถ้าหมู่เจ้าหรือพี่ๆ อาๆ พ่อแม่ FC ทุกท่าน ไปช้ากว่าหล้าน้อย เช็คซาวด์ ทำใจครับ เพราะปรากฏหลายๆ ครั้งเริ่มเป็นสถิติให้เห็นแล้วครับว่า วัยรุ่นเฮาสิบ่มีสิทธิ์อยู่หน้าเวทีแล้วต่อจากนี้ไป คือพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นสิไปจนติดขอบเวทีครับพี่น้อง วัยรุ่นทุกท่านเตรียมทำใจ เจ้าเตรียมเต้นอยู่ข้างสังกะสีได้เลย ต่อไปวัยรุ่นข้างตู้ลำโพง วัยรุ่นข้างหน้าเวที คันหมู่เจ้ายังคิดว่าไปแล้วสิได้เต้น คิดใหม่ทำใหม่ครับพี่น้อง วิเคราะห์ใหม่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไกลแล้วครับพี่น้อง ความดัง ความปังบ่สุด บ่สุดอยู่แค่นี้ มีแต่สิดังไปหน้าปังไปหน้า ให้เจ้าเปลี่ยนแผนการไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่คือความสุดยอด ผมนั่งเบิ่งสาด ป๊าด พี่น้องไปนั่งถ่า พี่น้องคิดเอาเด้อครับ ความร้อน ความร้อนคืออยู่กับดินนี่ ก็คือฮ้อนธรรมดา แต่ความร้อนที่เจอปูน พอเวลาเพิ่นสิคายความฮ้อนขึ้นมา โอ้ แต่พี่น้องเฮาสู้แหม ผมนั่งเบิ่งคลิปพ่อกรรชัย ป๊าด พี่น้องเฮาคือสู้คัก ถ้าไม่รักกันจริง ไม่ปังจริง ไม่ดังจริง ไม่รอนะ แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือเว้าด้วยเหตุด้วยผลเลยว่า คนเรานะ ถ้าไม่ปังไม่ดังจริง ผมก็บ่ไปเด้ ถ้าผมบ่อยากเบิ่งอีหยังสักอย่างนี่ ถ้าบ่ฮักอีหลี ผมบ่ไปถ่าเบิ่งเด้ แต่ถ้ารักและศรัทธาพร้อมที่จะไป ฮ้อนปานใดก็ต้องไป เพราะทำเลทุกทำเลคือทำเลทองพี่น้อง บริบทบริเวณทุกที่ พี่น้องฮู้บ่ว่านั่นคือทำเลทอง คันเจ้าไปพุ้นแหล้ว ติดขอบอย่างเดียว ก็คือเว้าง่ายต่อจากนี้ไป ผมเคยเว้าหลายๆ สนามแล้วว่าติดขอบเลย วัยรุ่นคือต้องอยู่ขอบๆ เลย ติดร้านอาหารที่เขาขาย เจ้าต้องทำใจ คำว่าสิบอกว่าลำโพงซ้ายลำโพงขวา นัดเป็นไป 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม คิดใหม่ได้แล้ว ปรับสภาพไม่ได้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาปรับสภาพให้อยู่กับโซเชียลได้ ศิลปินปรับให้อยู่กับโซเชียลได้ แม้กระทั่ง FC ณ วันนี้ คุณต้องอยู่ให้ได้ ปรับให้เป็น งั้นคุณไม่มีสิทธิ์ติดหน้าเวที ต่อไปการที่จะเข้าไปหาหล้าน้อย ความใกล้ชิด คุณต้องดูให้ดี วางระบบให้ดี วางแผนให้ดี บ่แม่นว่าหล้าน้อยดังแล้วหยิ่ง แต่คำว่าคนมาเยอะเขาก็อยากเจอ แล้วคุณจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปหาหล้าน้อยนี่ยาก แต่ถ้าคุณมาก่อนคุณมีสิทธิ์ก่อนทันที มาช้ามีสิทธิ์ช้า แม่นบ่ครับพี่น้อง สิ่งที่พูดไม่ได้อวย แต่นี่คือเรื่องจริง ทุกบริบททุกอย่างที่เฮาเห็นนั่น เห็นให้ชัดเจน พี่น้องเฮานั่นไป ผมยอมเลยว่า พี่ๆ น้องๆ อาๆ ทุกท่าน หลายๆ ท่าน เพิ่นมีความพยายาม ความตั้งใจที่จะเข้าไปหา ที่จะเข้าไปชม ความดังไม่ใช่ดังเล่นนะครับพี่น้อง นี่ดังอีหลี ดังของจริง บ่ได้ดังโม่ๆ ดังเว้าจังซั่นจังซี่ นี่คือความสุดยอด หล้าน้อยบ่ธรรมดา พอเว้าฮอดเรื่องความสุดยอด ผมก็ขออนุญาตพูดอีกนิดนึงครับ ช่องทางช่องหนึ่งนะ เพิ่นเป็นช่องที่ว่าแอบแอนี่นะ เอาเว้าตรงๆ ซะ เพิ่นว่าเพลงอะไรดัง 48 ชั่วโมง ป๊าด เจ้าไปเบิ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเด้อ คนที่เขาขอชาร์ตน่ะ เพลงติดชาร์ตไปเบิ่งเพลงหยัง แม่นเพลงผู้บ่าวคนแรกบ่ติดชาร์ตอยู่ตอนนี้ คุณจะบอกว่ามาดัง 5 นาที 10 นาที 1 ชั่วโมง 1 วันไม่ได้ ถ้าเพลงขึ้นไปติดชาร์ตน่ะ นั่นคือเพลงดังจริงปังจริง นี่คือความสุดยอด ให้เจ้าไปพิจารณาใหม่ อย่าเอาความคิดตัวเองไปพูด การที่จะพูดออกสื่อให้คุณมีหลักฐานเชิงประจักษ์แล้วค่อยมาพูด แล้วสิ่งที่คุณพูดจะไม่มีใครด่าว่าให้ บ่ได้ย่องว่าช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดดีเนี่ย ผมอยู่ได้ตรงเนี้ยก็เพราะว่าผมพูดความจริงให้ FC ฟัง เอาความจริงมาขยายความให้ FC ฟัง บ่แม่นเว้ามั่วๆ ลอยๆ แต่ถ้าวันไหนผมพูดไม่ถูกจริง ผมก็น้อมรับที่จะรับฟังและนำไปพิจารณา แม่นบ่ครับพี่น้อง คนเฮาต้องอยู่ด้วยกันได้ อันไหนที่เขาหวังดีเขาก็แนะนำ เฮาก็ต้องน้อมรับเพื่อไปแก้ไขแล้วมานำเสนอสิ่งที่มันถูกต้องที่สุด มากๆ ที่สุด หรือใกล้เคียงที่สุด แม่นบ่ครับพี่น้อง นี่คือความสุดยอด เพิ่นว่าเพลงหยังดัง 48 ชั่วโมง โอ้ย เจ้าไปเบิ่งแหน่ เพลงติดชาร์ตอยู่ตอนนี้เพลงไผ แม่นเพลงหล้าน้อยอยู่บ่ เพลงดังระดับโลกติดชาร์ตระดับโลกเพลงไผ นั่นคือคุณยังอยู่ในขอบ อยู่ในกรอบของคุณอยู่ ถ้าเว้าภาษาบ้านเฮาจะอยู่ในกะลาอยู่ คุณไม่เคยศึกษาโลกภายนอก โซเชียลของตัวเอง โลกส่วนตัว เจ้าอยู่ในโลกส่วนตัว โลกความคิดมากเกินไป จนบางสิ่งบางอย่างยังก้าวไม่ทันโลก พอก้าวไม่ทันโลก คุณเอากะลาของตัวเองอยู่ข้างในที่ครอบไว้อะมาพูดให้คนอื่นฟัง เจ้าก็เลยถืกเขาฮ้าย มันเลยมีปัญหาเสมอนี่ แนะนำให้คุณเปิดโลกกว้าง เปิดโลกวิสัยทัศน์ให้บ้าง เป็นคนที่ศึกษาข้อมูลให้ดีว่าโลกไปฮอดไสแล้ว ความดังความปังเจ้าคิดเบิ่ง หล้าน้อยนอนหลับตื่นขึ้นมายังได้เงิน ดังบ่ดังคิดเอา ย่างไปเนี่ย คือเมื่อวานเช็คซาวด์ซื่อเงินสิเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เงินกองอาญะ ถ้าเขาไม่รักกันจริงไม่ปังจริง เขาบ่ไปให้เด้ ถ้าไม่รักและไม่ศรัทธา เหมือนเฮาไปเฮ็ดบุญอยู่วัดหนึ่งนี่ ถ้าวัดนั้นเฮาบ่รัก หรือเคารพเชื่อถือในวัดนั้น คุณจะไม่หยิบเงินจากถุงกระเป๋าตัวเองไปให้เลยนะ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ FC ให้มันอยู่ในกระเป๋า หล้าน้อยบ่มีสิทธิ์ที่เอาไปมือไปล้วงเอา แม่นบ่ครับพี่น้อง ทุกอย่างออกจากใจ เขาหยิบมาให้เอง แบงค์ 500 แบงค์พัน แม้กระทั่งเงินคนให้เป็นหมื่นนี่ นี่คือความรักความปังจริงๆ ให้เจ้าไปเปิดโลกกว้างเบิ่งศึกษาดี นี่คือความสุดยอดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปังปังปัง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ รวยรวยรวยตลอดไปครับ